ส่องกำไรข้อมือโรเซ่ Blackpink เห็นเล็กๆแบบนั้นแต่ราคาแรงเวอร์ เป็นกระแสฮือโฮทั่วทั้งโลกเมื่อโรเซ่ Blackpink ที่ก่อนหน้านี้เธอได้ออกงานอีเวนต์หลังจากที่ถูกแต่งตั้งเป็น brand ambassador คนใหม่ของซุนวาซู ชุดที่โรเซ่ใส่ในวันนั้นคือชุดคาเมเลียจาก Giambattista Valli's Love Collection โรเซ่เพิ่มความเย้ายวนใจด้วยการประดับเพชรของ Tiffany and Company ซึ่งเธอเป็น ambassador ระดับโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกำไลที่โรเซ่สวมใส่นั้นประดับเพชรรวม สี่จุดเก้าเก้า กะรัต และราคา ห้าสิบสี่จุดเก้า ล้านวอน หรือประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบแปดจุดหกสี่ ล้านบาทไทย บอกเลยว่าราคาตาแตกสุดๆ